สวัสดีครับทุกคนสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพุทธที่3มีนาคม2564นะครับมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันเนี่ย3คู่ด้วยกันนะครับตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเลยครับเบอร์ลี่เจอกับเลสเตอร์แล้วก็มีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอแอตตันวิลล่านะครับอีกคู่หนึ่งครับคริสตัลพาเลตเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็พรีเมียร์ลีกนี้ถือว่าเล่นกัน3คู่นะครับน่าสนใจทั้ง3คู่เลยนะ ส่วนในลีกอื่นๆเนี่ยทุกคนเดี๋ยวไปดูนี่ครับตามโปรแกรมที่เห็นเลยนะครับก็จะมีพวกกันโชเซเรียอิตาลีด้วยนะครับที่มีแข่งขันนะครับมีลีกอังฝรั่งเศสด้วยนะจริงๆเป็นวันพุธกลางสัปดาห์ที่ถือว่ามีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเยอะนะครับแนฟุตบอลถ้วยของสเปนฟุตบอลโปรตุเกสนะครับบอลถ้วยเยอรมันนะครับอังกฤษเดอะแชมเปี้ยนชิพก็มีให้ได้ลุ้นได้เชียร์เหมือนกันนะครับก็ถือว่าโดยรวมแล้วฟุตบอลในวันพุธเยอะครับเยอะเลยนะกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับ อ่ะมาดูคู่ทีเด็ดบวกสิบนะครับที่ผมจะนำมาฝากทุกคนหน่อยละกันนะครับมาที่เกมของคริสตัลพาเลตนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะคิกออฟตอนเวลาตี3ามนาทีคืนนี้ใครคอบอลนะครับหรือว่าเป็นแฟนปีศาจแดงแฟนคริสตัลพาเลตนอนดึกนะครับแฮนดิ่กลับที่เปิดออกมามี3เลทด้วยกันนะครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ1ลูกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อลูกครึ่ง ถือว่าเลทเปิดออกมานะครับเทไปทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดแหละครับที่ดูดีกว่านะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพด้วยผลงานมันก็ตามหน้าเสือนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องลุ้นถึงแมตช์ที่2นะครับถ้าใครจะเชียร์แมนยูไนเต็ดนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นแฮนดิแคปในเรื่องของอัตราการจ่ายครับทุกคนนะครับอย่างในเลทที่แมนยูไนเต็ดต่อลูกครึ่งเนี่ยนะครับจ่ายอยู่ที่ลบ0.96ตัวแดงนะครับก็คือคิดง่ายๆครับเชียร์100ได้100นะครับถ้าคุณเชียร์100คุณได้เต็ม ถ้าเสียคุณเสีย96บาทนะครับแต่ถ้าเชียร์ฝั่งคริสตันพาเลตเนี่ยจะได้91บาทนะครับถ้าคุณเชียร์100อันนี้คือคิดง่ายๆครับส่วนแฮนดิแคปหลูกนะครับที่แมนยูไนเต็ดต่อนะครับอันนี้ต้องบังคับมีลูกที่2นะถ้าชนะเม็ดเดียวก็คืออเชียร์ฟรีนะครับเจ้ากันไปนะครับก็ถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดเนี่ยอัตราจ่ายอยู่ที่0.72นะครับเชียร์100ได้72บาทแต่ถ้ามาเชียร์คริสตันพาเลต์กับทุกคนถ้าเกมเนี้ยยยยพาเเเเลืื้้้้ออออสสมมไไดดนนนะะครับี่ จ่ลบ0.77ตัวแดงนะครับก็คือเชียร์100ได้100เลยนะครับแต่ถ้าเสียก็เสีย77บาทครับทุกคนส่วนแฮนดิคัพตรงนี้นะครับลูกครึ่งนะครับโอ้โหลูกครึ่งนี่แมนยูไนเต็ดจ่ายดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องบังคับแบบเม็ด2เลยนะครับถ้ายิงเม็ดเดียวก็คือยังเสียอยู่นะครับก็นี่ครับจ่ายอยู่ที่ลบ0.72ตัวแดงนะครับเชียร์100ได้100เลยแต่ถ้าเสียเสีย72บาทนะครับแต่ถ้าเชียร์คริสตัลาเลนนี่ครับจ่ายอยู่ที่0.67นะครับ ก็คือเชียร์100ได้67บาทถ้าเสียก็เสีย100บาทนะครับอันนี้ก็คือแฮนดิแคป3เลทราคาที่เปิดออกมาแล้วก็รวมไปถึงอัตราการจ่ายด้วยนะครับทุกคนส่วนตรงนี้ครับจะเป็นในมุมของการยิงมากยิงน้อยนะว่าจะยิงกันเยอะหรือเปล่าผู้นี้ก็มีตั้งแต่2ลูกครึ่งควบ3 2ลูกครึ่งแล้วก็3ลูกเอาจริงๆถ้าเชียร์ยิงเยอะเนี่ยมันก็น่าจะต้องลุ้น4เมตรอะทั้ง3เลทราคาเลยอะที่เปิดออกมาแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่ายครับทุกคนนะครับก็จริงๆสามารถเช็คก่อนได้นะก่อนที่จะไปตกลงก่อนที่จะไปวางเดิมพันนะก็สามารถที่จะเช็คได้นะว่าได้เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่สมมติเราเดิมพันหนึ่งร้อยเดิมพันห้าร้อยหรือว่าจะเดิมพันหนึ่งพันบาทมันก็สามารถเช็คได้ก่อนครับส่วนมุมเนี้ยเลือกทีมชนะนะครับเก้าสิบนาทีถ้าเชียร์คลิฟตันพาเลสจ่ายเจ็ดจุดหกศูนย์าเชียร์แมนยูในแต่จ่ายหนึ่งจุดเจ็ดสองครับแล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่4 3 0 อ่าอันนี้เป็นเลือกฝั่งเลยนะครับใครชนะนะครับหรือว่าจบเสมอก็แล้วแต่ชอบนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสกอร์จบเลขคู่เลขคี่นะอ่าผลการแข่งขัน2ฝัง่งรวมกันนะครับก็คือถ, 91, ถ้าจบเลขคี่ก็จ่าย0.91ถ้าจบเลขคู่ก็จ่ายลบ0.99ตัวแดงเออผมไม่ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยจ่ายเต็มแบบนี้นะครับมันจะจบเลขคู่ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับอ่าทีนี้มาดูครึ่งแรกก่อนแล้วกันนะคระึ่งแรกเปิดออกมายังไงบ้างน,นะครับ ครึ่งแรกก็มีเปิดออกมาเนี่ยแมนยูในเต็ดต่อครึ่งลูกนะครับนี่ครับเลทนี้แล้วก็แมนยูในเต็ดต่อเสมอควบครึ่งอ่านะครับมี2เลทด้วยกันนะครับส่วนตรงนี้เป็นอัตราจ่ายนะครับอย่างในเลทครึ่งลูกเนี่ยจ่ายแมนยูในเต็ดอยู่ที่ลบศูตัวแดงนะครับก็คือจ่ายเต็มนะครับแต่ถ้าเสียจะเสียลบศูนย์จุดเก้านี่ยนะครับสมมติเชียร์หนึ่งร้อยคุณได้เต็มเลย100บาทแต่ถ้าคุณเสียเสียเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับส่วนถ้าเชียร์พาเลทเนี่ยจ่าย0.89นะครับอ่ะ ทีนี้มาดูตรงเสมอควบครึ่งนะที่แมนยูไนเต็ดต่ออยู่นะครับในครึ่งแรกก็มีซักประตูหนึ่งก็ได้เฮแล้วนะครับนี่ครับแมนยูไนเต็ดจ่ายอยู่ที่0.68นะครับเชียร์100ได้68บาทแต่ถ้าเชียร์พาเลนเนี่ยจ่ายอยู่ที่ลบศูนนะครับเชียร์100ได้100เลยนะครับส่วนมุมนี้นะครับจะเป็นแฮนดิแคปของสกอร์สูงต่ำนะครับยิงมากยิงน้อยนะครับก็มีตั้งแต่1ประตูแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งด้วยนะครับหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครับถ้าใครจะ เชียร์ให้ยิงกันเยอะในครึ่งแรกนะครับแต่ถ้ายิงกันน้อยก็ก็เชียร์ไม่ต้องให้มันยิงอ่ะนะครับเข้าใจง่ายๆส่วนตรงนี้ก็เป็นฮ a นดิ c a p นะครับเรื่องของอัตราจ่ายนะครับก็อ่าแล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะถ้าอยู่ด้านบนนี่ก็เป็นยิงเยอะอยู่ด้านล่างก็เป็นยิงน้อยนะครับมี2เลนนะครับสอง handicap ที่เปิดออกมาส่วนในครึ่งแรกเนี่ยถ้าเชียร์พาเลทชนะนะครับ45นาทีแรกจ่ายพาเลทอยู่ที่5.80แต่ถ้าเชียร์แมนยูนเต็ดจ่ายอยู่ที่2 2.02นะครับ แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่2.31จุนครับอันนี้เป็นอันนี้ครับแล้วก็อัตราจ่ายที่เปิดออกมานะคู่คริสตันพาเลตกับแมนยูไนเต็ดอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูมาเทียบเรื่องของฟอร์มนิดนึงก็แล้วกันนะครับถ <Okay. S 1> ้าเกมหลังสุดนะฮะเช็คของพาเลตก่อนพาเลตเกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอฟูลแลม0ูนย์แล้วก็ก่อนหน้านั้นอ่ะมีไปบุกชนะไบรตันสองหนึ่งนะครับแล้วก็อูเล่นในบ้านแพ้เบอร์ลี่ศูนย์สามแล้วก็แพ้ลีดศูนย์สองแล้วก็ไปชนะนิวคาสเซิล์นสองหนึ่งคือ มันดูเหมือนแบบทำแม่งทำแม่งแปลกๆก,กันนะเล่นในบ้านนี่มันเออมีแพ้เบอร์ลี่ได้แต่พอไปเยือนมีไปชนะทั้งนิวคาสเซิลชนะทั้งเบอร์ลี่นะเออบอลแปลกๆเหมือนกันนะทรงงงๆนะฮะัสบสำหรับคริสตันพาเลตนะฮะส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยหลังๆก็มีหลุดๆเหมือนกันนะอย่าง5เกมหลังสุดในทุกรายการอนะ่ะกลายเป็นว่าเ,ออเนี่ยเดี๋ยวๆดยวดูตรงนี้กลายเป็นว่าเนี่ยไปเสมอ3เกมเลยนะครับมีเสมอเวสต์บรอม นะครับแล้วก็2เกมหลังสุดเนี่ยในแชมเปี้ยนลีกมีแชมเปี้ยนลีกสเกมนะครับมีเสมอเซอร์เซเด,ดัด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเสมอเชลซีแต่ว่า2เกมหลังนี้ยิงใครไม่ได้เลยนะเนะสมอศูนย์ศูนย์ทั้งสองเกมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะก็มีชนะนิเวอร์พูลสามหนึ่งครับแล้วก็ชนะเซอร์เซเดตสี่ศูนย์ในยูโรปาลีกนะครับก็ถือว่าผลงานโดยรวมก็ยังแบบว่าก็ยังดูดีกว่าพาเลทนะถ้าเทียบกัน2ทีมนี้นะครับ อ่ะส่วนตรงนี้ครับดูสถานการณ์บนตารางคะแนนหน่อยนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ย50แต้มจาก26นัดแต่ว่าตอนนี้ตามหลังแมนซิตี้15แต้มแล้วนะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยก็ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์หรือว่าอยากจะรักษาพื้นที่รองจา่าฝูงรองจา่าฝูหรือรองแชมป์เนี่ยยังไงก็ต้องชนะนะครับเกมนี้ส่วนพาเลสเนี่ยสถานการณ์ของพวกเขานะครับอยู่อันดับ13นะครับ33คะแนนจาก26นัดนะครับก็ต้องการทุกแต้มแหละครับเพื่อจะ เขาเรียกอะไรให้หายใจให้คล่องขึ้นไหมว่าเขาจะอยู่ห่างพื้นที่สีแดงนะครับอันดับตกชั้นถึง10คะแนนแต่ว่าจากจํานวนแม์ที่มันเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ประมาณไม่ได้นะสรับพาเลตน,นะครับทีนี้ครับทุกคนจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยแมนยูเนเตตต้องบังคับมี2ประตูทั้ง3เลทราคาทั้ง3แฮนดิแคปที่เปิดออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ สูงไปหน่อยค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เด็ดบวกสิบสำหรับค่ําคืนวันพุธแบบนี้ผมให้เลือกเชียร์คริสตันพาเลตนะครับผมว่าเกมนี้จะยื้อสู้กับแมนยเอรได้สมุกและไม่แพ้ขาดเกิน2ประตูแน่นอนครับให้เชียร์คริสตันพาเลตครับและอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าม,มันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ